หาความยาวของเส้นรอบวงกลมที่แนบในสามเหลี่ยมทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้นะฮะเขาให้อะไรมาครับ ให้วงกลมอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีความยาวก็คือ AB นะ AB ยาวเท่าไหร่ AB ก็ยาว35นะฮะได้แล้วตรงนี้นะด้านนี้35แล้วก็บอกอะไรมา บอก BC มาใช่ไหมก็คือ28แล้วบอก AC มาคือ21นะครับ สิ่งที่เรารู้นะครับเกี่ยวกับวงกลมก็คือเราต้องหาอะไรได้อยากรู้เส้นรอบวงเส้นรอบวงคือสูตรว่าไงฮะสูตรคือ2 พาย r ใช่ไหม เส้นรอบวงหาจาก2 พาย r นั้นเราต้องหารัศมีวงกลมให้ได้ หาไงล่ะจุดมาสักอันนึงก่อนนะจุดศูนย์กลางนะครับ เราเรียนมาแล้วว่าถ้าเราลากเส้นจากจุดศูนย์กลางวงกลมไปยังเส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นสัมผัส คุณสมบัติของเส้นสัมผัสกับรัศมีนะครับมันจะตั้งฉากกันนะครับ มันจะตั้งฉากกัน นั้นรัศมีจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสโอเคไหมครับ เสมอเลยนะฮะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเสมอ โอเคนะเส้นสัมผัส จากนั้นเราเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าตั้งฉากนะครับเราลากดูนะครับลากไปปึ๊บตั้งฉาก นะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะครับ อ่ะตรงนี้คือรัศมีตรงนี้เหมือนกันนะครับก็คือรัศมีเหมือนกันลากไปตั้งฉากนะฮะตั้งฉาก ลากไปตั้งฉาก นี่นะครับลากไปตั้งฉากพวกนี้ตั้งฉากหมดแล้วฮะตั้งฉากนะตั้งฉากนะ โอเคประมาณนี้ จากนั้นนะฮะนี่คือรัศมีแล้วนะตรงนี้คือรัศมีรัศมีรัศมีนะครับ ทำไงดีล่ะ วิธีการนะครับก็คือเราจะใช้คุณสมบัติโอ้เดี๋ยว เขาให้นี่มาครับ นี่ มันคือสามเหลี่ยมอะไรครับ ABC คือสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยมมุมฉากครับ โอ้ ดังนั้นมันจะมีคุณสมบัติข้อหนึ่งนะฮะในรูปนี้นะฮะในเฉพาะรูปนี้นะเฉพาะในรูปนี้นะครับ ก็ถ้าเราลากเส้น เวลาเราจะหาเส้น เวลาเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากการลากเส้นนี้ครับนี่ไง สมมติว่าเราลากเส้นมา เอาสีน้ำเงินก็ได้ลากเส้นมาปึ๊บตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บเนี่ยจะเกิดสามเหลี่ยมอันนี้เป็นจุด O ก็ได้ นี่จุด O จะเกิดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ AOC สามเหลี่ยม AOC ขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับก็เกิดสามเหลี่ยม AOB ครับลากเส้นไปปึ้งนะฮะ ลากไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเอาใหม่อีกทีดิ ตืดประมาณนี้ครับเกิดสามเหลี่ยม AOB แล้วก็มีสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยม AOB ใช่ไหมต่อไปสามเหลี่ยมอะไรครับ COB บวกกับสามเหลี่ยม COB เนี่ยพื้นที่ของสามเหลี่ยม3อันนี้นะฮะ เนี่ยพื้นที่อันที่1นะ อันที่2นะอันที่3นะ มันคืออะไรครับ มันคือพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC จบ มันคือพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นั่นเองนี่ ต้องหารัศมีให้ได้ก่อนจากสูตรนี้แน่นอนนะครับโอเคมาเริ่มต้นนะครับ สามเหลี่ยม AOC หาไงก็1 2คูณฐานยาวอะไรฐานยาวนี่ ฐานยาว21ส่วนสูงไม่รู้ส่วนสูงคือ R ครับรัศมีทุกอันทุกสามเหลี่ยมเนี่ยมีรัศมีมีความสูงคือรัศมี R บวกกับ1 2คูณฐาน AOB ใช่ไหม AOB ก็ฐานนี่ฐานยาวนี้ AB ก็คือเอา35ไปคูณ R แล้วก็ต่อมาครับบวกสามเหลี่ยม COB ใช่ไหมก็ฐานเนี่ยฐานนี้ก็อยู่28นะฮะคูณ28คูณรัศมีไปนะครับจากเท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยมABC คือ1 2คูณฐานนะฐานคือ21ส่วนสูงก็คือ28 21คูณกับ28ไป
จากนั้นเอา1ส่วน2หารทั้งสองข้าง
ตัวนี้ก็จะเหลืออะไรครับตัวนี้เหลือ 21R บวก 35R บวกกับ 28R ใช่ไหมโอเค 28R เท่ากับอะไร21คูณ28จากนั้นให้เราเอาตัดทอนตัวเลขก่อนโดยการเอาเลข7หารตลอดทุกตัว เพื่อให้ตัวเลขเหลือน้อยๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เอา7ตัดเหลือ 3R เอา7ตัด7 5 3 5 7อะไร7 4 28อันนี้เอา7ตัดเหลือ3ก็เลยเป็น3คูณ28อันนี้3 4 5บวกกัน3บวก4เป็น7 7บวก5 12 12R นะครับ เอา12ไปหารนะครับ3คูณ28หารด้วย12เอาอะไรดีเอา3ตัดก็ได้3 1 3 4นะครับ4ตัดเหลือ7นี่คือรัศมีของวงกลม จากนั้นถ้าเราอยากได้เส้นรอบวงนะฮะอยากได้เส้นรอบวงก็จัดการแทนค่า2 พาย r 2คูณกับพายคือ 22.7 คูณรัศมีนะครับ7ต่อ7ไปดังนั้นข้อนี้ตอบ44นั่นเองโอเค